สวัสดีครับ ก็ผมทนายปรีชานะครับ ก็วันนี้จะมาคุยกันนะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยากจะคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับไฟไหม้ผับที่สัตหีบนะ Mountain นะบี นะ ผับที่สัตหีบนะก็ ค่อนข้างจะ คนเสียชีวิตเยอะนะปัจจุบันนี้ก็เพิ่มมาเป็น 22 คนแล้ว นะเฉพาะคนตายนะครับ ผู้เสียชีวิตทั้งหลาย 22 คนแล้วนะ แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกนะก็ประมาณ 20 กว่ารายนะไปเสร็จทั้งตายทั้ง บาดเจ็บเนี่ยนะบาดเจ็บสาหัสด้วยนะไปเสร็จร่วม 50 รายนะครับ ซึ่ง หลายท่านก็สงสัยถามอาจารย์ว่าเอ๊ะอาจารย์ ในกรณีที่ ความเสียหายมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงรอให้คดีอาญา จบก่อนไหมหรือรอให้ฟ้องคดีอาญาก่อนรอให้การตำรวจสืบสวนสั่งฟ้องก่อนดีไหม คือหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ ว่า ในเรื่องทางแพ่งกับทางคดีอาญาเนี่ยมันเป็นยังไงบางทีบางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นไฟไหม้ในรีสอร์ทเนี่ยนะฮะนะเกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างนี้นะ มันเป็นเรื่องทางแพ่งเกี่ยวเนื่องกับทางอาญานะส่วนใหญ่ศาลในคดีแพ่งก็ต้องฟังผลจากคดีอาญาก่อนว่าเป็นยังไงนะฉะนั้น ไฟไหม้ที่ เรียกว่า Mountain บี นะผับที่ สัตหีบเนี่ยชลบุรีเนี่ยยังไง นะศาลคดีแพ่งก็ต้องรอฟังผลจากคดีอาญาก่อนว่าเป็นยังไงใครผิดใครถูกยังไง นะใครเป็นเจ้าของแน่นอน นะทีนี้ปัญหาว่าถ้าเกิดเรารอศาลเนี่ยก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าศาล สรุปสำนวนสั่งฟ้องนะ ก็แล้วก็เวลาฟ้องไปอัยการท่านยื่นฟ้องศาลปุ๊บเราก็นะครับผู้เสียหายนะ ก็ยื่นคำร้องต่อศาล นะขอให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายให้เราได้ นะครับก็สามารถทำได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 44/1 นะถ้ามีความเสียหายเกี่ยวกับชีวิตทรัพย์สินร่างกายเสรีภาพทั้งหลายเนี่ยชื่อเสียงหลายก็ เราผู้เสียหายเวลาการฟ้องแล้วนะก่อนที่จะเริ่มสืบพยานนะหรือ ถ้าไม่มีการสืบพยานก็ก่อนที่ศาลจะตัดสินเราสำนักผู้เสียหายสามารถยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ จำเลยชดใช้ค่าเสียหายให้เราได้ ก็คำร้องก็กล่าวถึงว่าเราเสียหายอะไรบ้างนะ2 3 4นะรวมถึงเรียกค่าทดแทนนะเป็นเงินเท่าไหร่ยังไงบ้างรายละเอียดคร่าวๆนี้ก็ยื่นได้นะตามปวิอาญามาตรา 44/1 นะยื่นได้ ก่อนเริ่มสืบพยานหรือถ้าไม่มีสืบพยานนะบางคดีศาลก็ไม่ต้องสืบพยานโจทก์เลยตัดสินไปเลยอย่างเงี้ยนะคดีเล็กๆน้อยๆนะครับ เราต้องยื่นก่อนศาลจะตัดสินครับศาลตัดสินศาลก็จะ พิพากษาในคดีในส่วนแพ่งนะให้ชดใช้ให้ด้วยนี่ปัญหาว่า สมมุตินะครับ คดีบางคดีเนี่ยเขาฟ้องเฉพาะจำเลย นะเราขอตามปวิอาญามาตรา 14/1 ให้จำเลยชดใช้ได้เท่านั้น ส่วนนายจ้าง นะ ประกันภัยก็ดี หรือบางอย่างมันจะมีตัวการ เชิดนะเชิดให้บางคนมารับ ผิดแทนสมอ้างเป็นผู้จัดการแทนนะหรือเชิดให้เป็นเจ้าของผับแทนอย่างเงี้ย เราไม่สามารถ ยื่นคำร้องในคดีอาญาที่อัยการสั่งฟ้องต่อศาลขอให้คนที่ไม่ใช่จำเลยนะรับผิดชดใช้ในคดีอาญานั้นให้เราได้นะศาลสั่งให้ได้เฉพาะจำเลยอย่างเดียวฉะนั้นบางครั้งเนี่ย แม้ตำรวจจะดำเนินคดีผู้ต้องหานะบางทีชั้นสอบสวนหลายปาก นะสมมติว่าอย่างคดีเมาน์เทนบีเนี่ยก็ได้ข่าวนะที่ดำเนินคดีตอนนี้นะ ก็จะมีเขาว่าเจ้าของผับเขามีเสี่ยบีนะซึ่งก็ตรงกับ ตัวชื่อ เมาน์เทนบีนะเจ้าของผับ แล้วต่อมาก็มีหมายจับนะ พ่อของเสี่ยบีอีกนะก็คือคุณสมยศนะครับฉะนั้นเนี่ย ปัญหาว่า เสี่ยบีหรือคุณสมยศใครจะเป็นเจ้าของก็ยังมีปัญหาอีกนะ สมมุติว่าตำรวจสั่ง ฟ้องเสี่ยบีแต่สั่งไม่ฟ้อง คุณสมยศเนี่ย ยุ่งนะฮะท่านเรียกจากตัวการคุณสมยศไม่ได้เลย รวมถึงเวลาสั่งฟ้องศาลเนี่ยนะอัยการอาจจะสั่งฟ้องเฉพาะ นะ ตัวเสี่ยบีเองก็ได้นะไม่ฟ้องคุณสมยศเพราะดูแล้วว่าเสี่ยบีเนี่ยนะเป็นเจ้าของควบคุมดูแลตลอด จะไปเกี่ยวอะไรกับคุณพ่อด้วยสั่งไม่ฟ้องคุณพ่อต่อศาล เรา ไม่สามารถ ยื่นคำร้องขอให้ คุณพ่อเสี่ยบีหรือเสี่ยยศชดใช้ค่าเสียหายให้ได้ แม้ ในทางปฏิบัตินะนอกสำนวนอาจจะมีหลักฐานยืนยันว่าหรือรับรองว่า คุณพ่อเสี่ยบีหรือคุณสมยศเนี่ยคุณยศเนี่ยนะคุณสมยศเนี่ยเสี่ยยศเนี่ยนะเป็นเจ้าของ แล้วก็ยื่นคำร้องขอให้ คุณยศเนี่ยเสี่ยยศเนี่ยคุณพ่อของเสี่ยบีเนี่ยนะรับผิดชอบ ใช้ค่าเสียหายในคดีอาญานั้นไม่ได้นะตามปวิอาญามาตรา 44/1 ถ้าหากอัยการไม่ได้ฟ้องเสี่ยยศด้วยนะซึ่งพ่อเสี่ยบีด้วยนะฉะนั้นต้องระวังนะครับวิธีทางออกคือทำไง คือทางออกก็คือหมายว่า เราไม่จำเป็นต้องรอ นะ ฟังพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการก่อนนะบางครั้งเนี่ยนะอย่าลืมนะ คดีละเมิดเนี่ยมันมีอายุความแค่1ปี นะถ้าเราจะฟ้องนายจ้างตัวการตัวแทนทั้งหลายเราก็ต้องฟ้องภายใน1ปีเมื่อสื่อเขาบอกแล้วว่า นะมีใครก็รู้แล้วว่านะน่าเชื่อว่า พ่อของเสี่ยบีหรือเสี่ยยศเนี่ยเป็นเจ้าของที่แท้จริงก็เท่ากับเขาเป็นตัวการ เชิดลูกชายคือเสี่ยบีเนี่ยนะมาดำเนินกิจการแทน หลายท่านนะ หลายผับหลายเทคทั้งหลายเนี่ยก็เชิดคนอื่นนะให้เป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของแทนรับแทนนะเจ้าของก็ไม่ต้องมีความผิดไม่ต้องติดคุกไม่ต้องมีปัญหาอะไร ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ฉะนั้น ปัญหาน่ะเราจะฟ้องทางแพ่งเนี่ย ละเมิดเรียกค่าเสียหายสมมตินะเอาง่ายๆเลยสมมติวันดีคืนดีสมมตินะเกิดตำรวจสั่งไม่ฟ้อง ทั้งเสี่ยบี สมมตินะ รวมถึง ทั้งคุณพ่อเสี่ยบีก็คือเสี่ยยศเนี่ยนะ สมมติอะแบบสุดๆเลยนะสั่งไม่ฟ้องก็จบเลยนะ อัยการก็สั่งไม่ฟ้องก็จบเลยนะครับ แต่ว่าคงเป็นไปได้นะเนี่ยจะสมมตินะฉะนั้นเราต้องฟ้องภายใน1ปีนับแต่วัน รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำผิดส่วนใหญ่ก็ นับตั้งแต่ วันที่มีการออกหมายจับนั่นออกหมายจับรู้แล้วนั่นคือเสี่ยบี นะเจ้าของหรือออกหมายจับเสี่ยยศก็ต้องรู้แล้วเสี่ยยศเป็นเจ้าของต้องฟ้องภายใน1ปีนับวันรู้เรื่อง นะสื่อออกวันไหนรู้เรื่องวันไหนรู้ตัวผู้กระทำผิดว่าเป็นเสี่ยบี นะเราเป็นเสี่ยยศพ่อเสี่ยบีเมื่อไหร่ต้องฟ้องภายใน1ปีนับวันรู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิดผู้รับผิดชอบต่อเรา ถ้าไม่ฟ้องภายใน1ปีจบเลยนะครับ รวมถึง บริษัทประกันทั้งหลายก็ดีสมมติเขามีประกันวินาศภัยประกันทั้งหลายเนี่ยนะ เราจะไปยื่นคำร้องขอในคดีอาญาตามปวิอาญามาตรา 44/1 ให้ประกันภัยรับผิดด้วยก็ไม่ได้อีกเพราะเขาไม่เป็นจำเลยในคดีอาญา นะฉะนั้น เราก็ต้องไปฟ้องคดีแพ่งนะ เนี่ยอาจารย์ก็เลยแนะนำบอกว่าแฟนรายการหลายท่านนะ ที่ชมรายการนี้ก็บอกว่า ถ้ามีคดีอาญานะ ลักษณะนี้นะแล้วเกี่ยวแพ่งนะเกี่ยวเนื่องกับทางคดีแพ่งด้วยก็คือมีความเสียหายส่วนแพ่งด้วย อาจารย์แนะนำให้ไปฟ้องเป็นคดีแยกออกต่างหากนะ คดีอาญาก็ดำเนินไปนะตำรวจอัยการจะสั่งฟ้องเมื่อไหร่ช่างอัยการเราชิงฟ้องก่อนภายใน1ปี เพราะถ้าเราฟ้องนายจ้างหรือตัวการเนี่ยนะ พ้นเกิน1ปีนับแต่วันรู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำผิดคดีเป็นอันขาดอายุความทันที บางทีตำรวจพนักงานอัยการเนี่ยทำคดีล่าช้าแต่ฟ้องคดีช้าเป็น 2-3 ปี 10 ปีจบเลยนะ เราฟ้องนายจ้างไม่ได้แล้วนะรวมถึงประกันภัย นะถ้าฟ้องเกิน2ปีก็จบเฮเหมือนกันเราฟ้องไม่ได้เหมือนกันนะนับแต่วันรู้เรื่องรู้ตัวบริษัทประกันภัยต้องรับผิดชอบเนี่ยนะอายุความมันสั้น อาจารย์แนะนำให้ฟ้องคู่ขนานไปเลยอย่าให้เกิน1ปีนับแต่วันที่รู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำผิดนะ ฟ้องทั้งจำเลยด้วยก็ได้นะไม่ต้องไปขอ 44/1 แล้วฟ้องนายจ้างให้รับผิด ฟ้องตัวการให้ร่วมรับผิดนะกับผู้กระทำความผิดเลยนะ เช่นคดีนี้อาจารย์แนะนำให้ฟ้องคดีแพ่งไปเลยฟ้องเสี่ยบีนะ กับคุณพ่อเสี่ยบีเสี่ยยศเนี่ยนะ เป็นจำเลยร่วมกันไปเลย ถ้ามีประกันก็ฟ้องประกันด้วย นะถ้ามีเจ้าที่รัฐหรือใครที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ฟ้องไว้ด้วยนะ ละเมิดเรียกค่าเสียหายไปเลยนะเพราะบางทีเนี่ย การฟ้องคดีแพ่งต่างหากเนี่ยนะผู้เสียหายหลายคนเนี่ยก็ฟ้องคดีกลุ่มได้นะแล้วค่าเสียหายที่ฟ้องในคดีแพ่งแล้วก็ สามารถเรียกได้เยอะนะแต่การขอไปในคดียาเนี่ยอาจจะได้รับค่าเสียหายไม่ เท่าที่เราต้องการบางคนอาจจะฟ้อง หลายล้านนะอาจารย์ดูแล้วนะแต่บางคนเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติฝรั่งตายบางทีเขาอาจจะฟ้องเป็น10 ล้าน20 ล้านบางคนเผลอเป็นนักธุรกิจเนี่ยมาเที่ยวอาจจะฟ้องเป็น50 ล้านหรือ100 ล้านเนี่ยมูลค่าความเสียหาย รวมๆกัน50 คนนะมีเสียชีวิตอีก22 คน นะ ก็เผลอๆตัวเลขในการฟ้องอาจจะ หลักเกิน50 ล้านหรือ100 ล้านนะแนะนำว่าต้องไปฟ้องคดีแพ่งนะครับ ฟ้องที่ไหน คดีแพ่งก็ฟ้องที่ มูลคดีเกิดคือฟ้องที่ ศาลจังหวัดพัทยานะก็คือเหตุเกิดคือสัตหีบชลบุรีก็ฟ้องต่อศาลพัทยา นะฟ้องคดีแพ่งนะครับ หรือว่าจะฟ้องภูมิลำเนาจำเลยก็ได้สมมติจำเลยอยู่กรุงเทพก็ฟ้องกรุงเทพแต่ถ้าทั้งเสี่ยบี นะแล้วก็เสี่ยยศพ่อเสี่ยบีอยู่ที่พัทยาก็ฟ้องที่พัทยาได้นะฟ้องภูมิลำเนาจำเลยได้ฟ้องได้2ที่นะหนึ่งคือ มูลคดีเกิดหรือว่าเหตุเกิดที่ไหนฟ้องที่นั่นนะแล้วมูลความแห่งคดีเกิดที่ไหนฟ้องที่นั่นคือฟ้องที่ศาลจังหวัดพัทยา นะแต่ถ้าทั้งสองคนเนี่ยนะเสี่ยบีเสี่ยยศหรือคนที่เกี่ยวข้องนะ คนใดคนหนึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ตรงไหนก็ฟ้องตรงนั้นก็ได้นะให้ร่วมกันรับผิดนะครับก็ฝากไว้นะอาจจะดำเนินคดีกลุ่มก็ได้นะครับก็จะได้สะดวกรวดเร็วดีหรือว่าต่างคนต่างฟ้องก็ได้หรือไม่งั้นก็มอบอำนาจก็ได้มันต้องคดีกลุ่มนะผู้เสียหายทั้งหมดสมมติ50คนเนี่ยก็อาจจะมอบให้ ผู้เสียหายคนใดคนหนึ่งดำเนินคดีแทนก็ได้นะจะได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ท่านแค่เป็นพยานเฉยๆนะเพราะขืนทยอยฟ้องกันทั้งหมด50คนก็อาจจะมีปัญหา ถ้า สภาทนายเองก็ดี นะตั้งโต๊ะนะให้เซ็นมอบอำนาจท่านก็มาร่วมลงรายชื่อกับเขานะครับก็จะได้ประหยัดเงินประหยัดค่าใช้จ่ายไปด้วยนะครับประหยัดค่าทนายไปด้วยก็ฝากนะครับอย่าลืมนะอย่ามัวรอให้อัยการตำรวจทำคดีฟ้องแล้วไปขอ 44/1 แห่งประมวลอาญานะปวิอาญามันอาจจะไม่ทันการนะฉะนั้น ฟ้องคดีแพ่งคู่ขนานไปเลยนะฟ้องทั้งเสี่ยบีเสี่ยยศหรือคนที่เกี่ยวข้องไปด้วยรวมถึงถ้ามีประกันภัยไปด้วยนะอย่าให้เกิน1ปี นะครับเพื่อรักษาสิทธิ์เราไว้ ส่วน คดีแพ่งศาลอาจจะสืบไปเลยก็ได้นะหรือบางทีศาลจะรอฟังผลคดีอาญาแล้วก็ให้ตัดสินก่อนว่าเป็นยังไงใครผิดใครถูก แล้วค่อยมาว่าคดีแพ่งก็ได้แต่ถ้าเรายื่นฟ้องศาลไว้แล้วเนี่ยต่อให้ระยะเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่กว่าตำรวจจะสรุปสำนวนกว่าอัยการจะสั่งฟ้องคดีเนี่ยมันเกิน1ปี2ปี3ปี5ปี10ปี คดีแพ่งที่เราฟ้องอยู่มันก็ไม่ขาดอายุความเพราะถือเราฟ้องภายในกำหนดอายุความ1ปีนะรวมประกันภัยก็2ปีแล้วนะ แต่มันรู้เรื่องรู้ตัวผู้ต้องกระทำผิดหรือผู้ต้องชดใช้ให้เรานะก็ฝากไว้นะฮะให้เดินคดีแพ่งควบคู่คดีอาญาอย่าให้เกิน1ปีนะพอเกิดเหตุแล้วอย่าให้เกินปีนับไปนะก็เหตุเกิดก็ประมาณสิงหาฮะนะก็อย่าให้เกิน นะ สิงหา 2566 นะครับ ก็ต้องดูก่อนว่าเรารู้ตัวเมื่อไหร่นะ แล้วก็ฟ้องวันนั้นนะครับส่วน ความเสียหายก็อยู่ที่ท่านนะว่าท่านจะเรียกเท่าไหร่ก็บางคนก็อยู่ที่ฐานานุรูป อยู่ที่ชื่อเสียงอาชีพการงานบางคนอาจจะหลักล้านบางคนอาจจะหลัก10 ล้าน ชาวต่างชาติที่มีฐานะหน่อยมีชื่อเสียงหน่อยถ้าเกิดเสียชีวิตก็อาจจะหลักหลายสิบล้าน นะ หรือบางคนอาจจะฟ้องไป100 ล้านก็ได้เป็นนักธุรกิจหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะตำแหน่งหน้าที่สูงก็อาจจะฟ้องหลายหลายล้านขึ้นไปได้นะครับก็โดยหลักละเมิดก็คือภายใน1 ปีนับจากวันรู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำผิดนะเหตุเกิด5 สิงหา65ก็พยายามอย่าให้เกิน5 สิงหา 2566นะ หรือล่าสุดก็อย่าเกินจากวันที่ท่านรู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำผิด นะผู้ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายของท่านนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะก็อย่าลืมฟ้องคดีแพ่งคู่ขนานไปเลยนะฮะก็ง่ายๆฟ้องที่ศาลจังหวัดพัทยาก็ได้ใกล้ดีนะพยานหลักฐานอยู่ที่โน่นก็หมายเรียกไปเลยนะให้มาเบิกความนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านมีข้อสงสัยนะข้อข้องใจอยากถามปัญหาจดหมายอาจารย์ก็ ฝากไปที่ในเพจ Facebook นะตอนนี้ชื่อไทยว่าคุยกับทนายนะ ชื่อภาษาอังกฤษก็ Lawyer Talk นะครับอาจารย์กำลังเปลี่ยนชื่ออยู่นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมทนายปรีชา ณ เชียงใหม่ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ